สวัสดีครับผมอ้าวคลิปนี้มาเบิ่ง การฟักมันพี่น้อง มาดูการ ฟักมันพี่น้อง ฟักละมันสดๆพี่น้อง ฟักให้มัน สวยงาม ถ้าหาฟักบ่แตกมันเขาก็จะเกิดดี ออก ดีพี่น้องยังซี่ละเนี่ย นี่แหละ เป็นหยังสงกรานต์และเกษตรคือจงไว้ เฮ็ดมัน2 ปี พี่น้องเขาก็จงไว้ ปลูกจังซี่แหละพี่น้องเนี่ย แล้วเขาก็บ่ต้องเสียน้ำยาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเสียน้ำยาพี่น้อง บ่ต้องเสียน้ำยา เขาปลูกลำสดเนี่ยพี่น้อง กรอกใส่ถุงไปเลยพี่น้องเอ้ย ฟักเอาฟักเอารถเนี่ยพี่น้องเนี่ยไม่ต้องเรียกเนี่ยฟักเอาฟักเอาไปเลย ไม่ต้องได้เรียกพี่น้องฟักลำสดเนี่ย มาตรฐานเนี่ยพี่น้อง ต้องเอาเนี่ย มาตรฐาน นี่พี่น้องเห็นบ่ มาตรฐานบ่พี่น้องมาตรฐานบ่ เนี่ย นี่พี่น้อง นี่มาตรฐานบ่พี่น้องมาตรฐานบ่ นี่ละสงกรานต์รักเกษตร นี่ ฟักน้ำมันสดๆจังซี่ละไปปลูกอ่ะ เกิดดีพี่น้องเนี่ยเกิดเต็มร้อยเลยเนี่ยพี่น้องเนี่ย แบบนี้เกิดเต็ม100%เนี่ยพี่น้อง เสียบลงไป เกิดเต็มร้อย คนน่ะ ฟักว่าแตกได้พี่น้อง เห็นบ่ฟักว่าแตกได้พี่น้อง ลำมันกำลังพอดีเลยพี่น้องลำมันน่ะ สำนีรับพอดีพี่น้อง ก็สิ2 คืบพี่น้องเนี่ย2 คืบ2 คืบเนี่ย นะพี่น้อง เวลาเสียบก็เสียบตรงๆด้วยพี่น้องเด้อ เวลาเสียบก็เสียบตรงๆ เดี๋ยวมื้อแลงสิไลฟ์สดใหม่พี่น้องมื้อแลงอ่ะสิไลฟ์สดช่องเฟซได้พี่น้องเด้อ เข้าไปดูเด้อครับเฟซอ่ะผมสิไลฟ์สดอยู่มื้อแลง พี่น้องถามอะไรเข้ามาก็สิได้ตอบพี่น้อง สูตรใส่เกลือ ได้เบิดพี่น้องเนี่ย ปลายมันน้อยๆก็ได้ ได้หมด ปลูกล้ำสด เต็ม100%พี่น้องปลูกล้ำสดนะเต็ม100% เพราะว่ามันบ่มีเพี้ยไหมพี่น้องเนี่ย เขาจักสิแช่น้ำยาไปเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเนี่ย เขาบ่จำเป็นต้องแช่น้ำยาเด้อ ตั้งแต่เขาบ่แช่น้ำยาเขาเอาไปซ้ำไว้เบิ่งหากมันออกรถพี่น้อง ตาดีพี่น้องที่ดีจัง ว่ะ เอา แว่นตาก็เลยตกลงมา เอาคลิปนี้ก็เอาไว้สมีก็เด้อครับเด้อดูแล้วก็กดติดตามให้ผมน้ำแน่แล้วก็แชร์ให้ผมน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ แชร์ไปเลยพี่น้อง คลิปนี้